Location ที่ โอ้โห
ค่ะ
บอกเลยว่า
ในบทเขียนว่าอะไรคะ
โหดมากคฤหาสน์วงเล็บร้าง
ใช่
เอาเป็นว่าสั่งอาหารแล้วพี่ไรเดอร์กลัวค่ะเอางี้ดีกว่าตอนแรกหนูแบบอุ๊ยคฤหาสน์สบายแล้วพวกเราอยู่ในแอร์แน่นอนไปถึงฟ้าก็ไม่มี ฝนก็ตกน้ำท่วม
จริง
ไฟไม่ม
แอร์ไม่มีไฟ
ี
ไฟไม่มี
ไม่มี
ก็กลัวผีไปด้วยเล่นไปด้วยแบบ มันจะมีจิตแบบ
สมจริง
มีใครอยู่กับเราด้วย
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะ
กับโปรเจกต์นี้ พี่วิน
คุณเต้ยก่อนเลยค่ะ
ครับ
เอ้าเหรอคะ
ถือว่าต้อนรับถือว่าต้อนรับ
ขอให้พี่เต้ยก่อนด้วย
คือต้อนรับโอเคค่ะก็ตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นมากเหมือนกันเพราะว่าตอนถ่ายก็ค่อนข้างแบบตั้งใจกันมากแบบมันก็เครียดด้วยตอนถ่ายเนาะเพราะว่าเรื่องมันค่อนข้างเข้มข้นมากๆค่ะก็
กันออกมา อืม อืม
ตื่นเต้นดีใจมากๆที่จะได้ดูวันนี้ค่ะ
อืมพี่วินล่ะครับ
ครับตื่นเต้นเหมือนกันครับผมว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ยาวนานมากๆสำหรับผมเหมือนกันตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มถ่ายทั้ง process ของ workshop process การถ่ายแล้วก็ process post production ทุกอย่างทุกคนตั้งใจกันมากทั้งทีมนักแสดงและทีมงานเบื้องหลังทุกคนครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ
แต่คุณดู เป็นรุ่นพี่นะคะเพราะว่าคุณอยู่ตั้งแต่
part หนึ่งใช่ไหมครับ
หนึ่ง
ภาคหนึ่งครับผม
รุ่นพี่ค่ะ
ก็ผมว่าภาคนี้เป็นภาคที่เข้มข้นมากขึ้นมากๆครับแล้วก็ด้วยสถานการณ์ที่แตกต่างจากภาคแรกภาคแรกจะอยู่ในโรงเรียนใช่ไหมครับอันนี้จะอยู่ในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นมันจะมีความแบบเข้มข้นความมายาเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
อ่า อ่ะน้ำตาลจริงๆภาคหนึ่งก็ได้เห็นแวบๆแล้วแอบมาแล้ว
แอบแวบๆค่ะ ค่ะ วันนี้ก็
แต่ภาคนี้จะเข้มข้นขนาดไหนคะ
เดินทางมาถึงซีซั่น2นะคะ ก็อย่างที่น้องวินกับพี่เต้ยบอกเลย สนุกแน่นอนค่ะ เข้มข้นมากๆ แล้วก็ในแต่ละตัวละครมีหลากหลายมิติให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ก็ที่สำคัญนะคะ น้ำตาลชอบมากได้ดู trailer ไปภาพสวยมากจริงๆ
อืม
อืม
production ดีมากค่ะ อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ
อืมส่วนน้องใหม่ จิงจิง
ค่ะ ก็อันนี้เป็นเรื่องแรกนะคะที่จริงถ่ายตั้งแต่เข้ามาในแกรมมี่ค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่เคยมีอะไรแบบนี้ก็อยากดูมากค่ะ
อืม มิ้นเหมือนกันมิ้นเรื่องแรกปะ
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องแรกของมิ้นเหมือนกันค่ะมิ้นก็เพิ่งเข้ามาในค่ายเหมือนกันแล้วก็ตื่นเต้นกับผลงานครั้งนี้มากๆ
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าพี่ๆทุกคนก็นักแสดงแล้วก็ทีมผู้กำกับก็ตั้งใจกันมากๆค่ะ
อืมใครพอจะบอกได้ไหมคะว่าแบบความเข้มข้นของภาคนี้มันเลเวลไหน
พี่วินเลยค่ะ
จริงๆพี่เต้ยน่าจะบอกเรื่องนี้
เดี๋ยวเต้ยเสริมได้แต่ว่าพอดีว่าคุณอาจินเขานี่ไงคะ
ครับ ใช่ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าภาคแรกเนี่ยคือเท่าที่ถ้าทุกคนได้ดูนะครับก็จะเห็นถึงความเข้มข้นอยู่แล้วแต่ใครไม่ได้ดูก็กลับไปดูก็ดีนะครับแล้วก็มาดูภาค2ด้วยเพราะว่าภาค2เนี่ยจะได้เห็นความต่างถึงเลเวลของความเข้มข้นนะครับอย่างที่ผมบอกว่าอยู่ในคนละวงการกันอันนั้นอยู่ในโรงเรียนนี้อยู่ในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นมันจะมีความมายาความ
โอเค อืม
ซับซ้อนมากขึ้นครับ
ค่ะซับซ้อน
มัน มันลี้ลับขนาดไหนคะ
มันซับซ้อนมากขึ้นเพราะว่ามันมีเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะแล้วก็เป็นการประกวดด้วยประกวดเพื่อชิงชุดชื่อว่าบุหงาหมื่น
บุหงาหมื่นภมร
ภมรค่ะ
ภมรใช่ค่ะบางทีมันพูดผิด
โอเค อย่าออกเสียงผิดนะ
งั้นลงรายละเอียด detail
ยายพูดผิดว่าบุหมาหมื่นภมรใช่ค่ะ
งั้นลงรายละเอียด detail ตัวละครกันนิดนึง
เหรอ
อ่าได้ค่ะ
พูดผิดเหรอ
อ่ะตัวละครของพี่วินเป็นไงฮะตัวละคร
ของผมก็จะเรียกว่าเข้มข้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าอาจินเนี่ยอยู่ในวงการที่แบบมายามากๆมันต้องมีความซับซ้อนมากขึ้นมีความโตมากขึ้นแล้วก็วางแผนซับซ้อนกว่าเดิมเยอะมากครับ
อืม
พี่เต้ยอะค่ะ
ค่ะของเต้ยก็จะค่อนข้างฉีกไปจากเดิมที่เคยเล่นค่ะก็จะเป็นคนที่สู้มากๆแล้วก็คราวนี้มามีคนนี้เป็น mentor ค่ะ
อ๋อ
ใช่แบบเหมือน
เป็นเทอร์วิน
ชอบชอบ
ใช่ค่ะ
เมนเทอร์วิน
ชอบคำว่าชอบคอม mentor
มีคุณอาจินเป็น mentor ส่งมาเพื่อมาแบบประกวดกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สู้สุดใจค่ะประมาณนั้น
อืมแล้วสู้ด้วยอะไรคะ
สู้ด้วยความ
สวย
สามารถ
เออ <laughs> จบ
สวย
ไม่ใช่ความก็เป็นความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ทดลองอะไรใหม่ๆเขาก็จะต้องมีการรำมีการอะไรอย่างนี้ค่ะก็จะเป็น
อืม
character ที่ ท้าทายมากๆด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
อ่ะน้องมินนะครับ
ค่ะก็ตัวละครของมินคือ My Day นะคะก็อย่างที่พี่เต้ยบอกไปว่าเราทุกคนเข้ามาแข่งกันเพราะอยากได้ชุดบุหงาหมื่นภมรใช่ไหมคะ
อืม
ก็ตัวละคร My Day ก็เป็นตัวละครที่มีความต้องการชุดนี้มากๆยอมทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ตัวเองอยากได้เป็นคนฉลาดพูดฉลาดคิดแล้วก็ฉลาดทำค่ะก็เรามาดูกันว่า My Day จะใช้มารยาอะไรแข่งขันกับพี่ๆ
เราสู้ด้วยอะไรเขาเมื่อกี้พี่ได้บอกพี่เต้ยด้วยความสามารถเราสู้ด้วยอะไรอะ
ใช่ใช่
บอกไปเลย
ความน่ารัก
<laughs> รอดูเลย
เป็นตัวละครตัวละคร
ตัวละครค่ะ
ตลกมากไลฟ์อยู่จริงๆถามว่า
อ่ะน้ำตาลมาลูกน้ำตาล
คำถามว่าอะไรนะพี่
ไม่ character เรา character
character ของเราอะไร
ใน
character
อย่างเงี้ย
เรื่องใช่ไหมคะ
ครับ
จริงๆนะคะก็รับบทเป็นจิวค่ะจิวก็จะเป็นผู้หญิงที่ฉลาดมีความทะเยอทะยานแล้วเป็นผู้หญิงที่ทำตามความฝันของตัวเองค่ะแล้วก็ฉลาดแกมโกงด้วยค่ะ
เออ
ใช่
อืม
แปลว่าเราต้องสู้ด้วยนี่ความฉลาดของเรา
หนูเป็น main dance ค่ะ
โอ้ย
เราก็เป็นหนึ่งที่อยากได้ชุดหมื่นภมรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่ะคุณน้ำตาลค่ะ
น้ำตาลนะ
ค่ะน้ำตาลนะคะซีซั่น2ก็เป็นอัญญาเหมือนเดิมค่ะก็มาในนามแฟนเก่าของเขา
เออ
เป็นแฟนเก่าของเขานะคะซึ่งก็จะมีเขาเรียกอะไรบทบาทที่ ได้เข้ามาแบบว่าประชันกันในการแข่งชุดบุหงาหมื่นภมรกับพี่เต้ยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ สนุกดีค่ะตอนแรกคิดว่าจะมาแบบว่า กุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำเบาๆนะคะแต่ไม่ค่ะมีการเวิร์กช็อปยิ่งใหญ่
ไม่
โอ้โหยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
รำแบบ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่ครับ
ว่ายิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
นะนี่การรำคือหนักสุดของน้ำตาลเลยรู้ป่ะ
อะไรนะคะ
ในเรื่องนี้ต้องรำแบบ
ใช่หนูไม่เคยรำแบบนี้มาก่อนเลยค่ะแล้วก็โหตอนถ่ายทำเนาะไม่ว่าจะเป็นท่ารำที่ยากมากๆแล้วก็ location ที่โอ้โห
ค่ะ
<laughs> บอกเลยว่า
ในบทเขียนว่าอะไรคะ
โหดมาก คฤหาสน์
ค่ะ
เออพฤหัส
คฤหาสน์
วงเล็บร้าง
ใช่คือยิ่งใหญ่มากแต่ว่า location สวยมากๆค่ะแต่ว่าความยากก็คือมีซีนหนึ่งที่ยากมากก็คือที่คุณยาย
ครับ
ที่เป็นหม่อมเรที่พูดก็คือสิ่งที่พี่เต้ยบอกไปค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เราพวกหนูต้องแบบว่าทุกคนอยากได้ชุดบุหงาหมื่นภมรมากๆและยายก็พูดว่าชุด
บุหมาหมื่นภมร
ไอ้ที่เราตามไว้
โดยที่ ไม่รู้ตัวใช่ค่ะแล้วก็พูด repeat ไปเรื่อยๆ
โดยที่ ไม่รู้ตัวด้วย
ไม่รู้ตัวแล้วคือพวกหนูต้องแบบกลั้นให้ได้เพราะว่าภูมิเก่าผมไม่ทำให้เล่น
แล้วเราก็นั่งอย่างนี้
เขาไม่คัด
ต่ออ่ะ
ผมก็บอกอย่าเล่นอย่าเล่น
กัน แต่ว่าทุกคนต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบ
อืมค่ะ
เนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะแบบไกลตัวแบบไม่น่าจะเป็นใครที่จะมาเจอแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มจากมินทำการบ้านอะไรบ้าง
ก็อย่างหนูนะคะ หนูรู้สึกว่าการได้เล่นเรื่องนี้มันสอนให้หนูรู้จักตัวเองมากขึ้นด้วย การที่เราจะเข้าใจตัวละครนี้เราต้องยอมรับบางอย่างในตัวเราให้ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งมันก็คือการแข่งขัน เพราะฉะนั้น My Day หรือเพื่อนๆทุกคนในเรื่องนี้ก็จะมีความรู้สึกอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องรับมือกับความรู้สึกนี้ให้ได้ แล้วก็ไปสร้าง background ว่าเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรหรือเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มินว่าโหดสำหรับมินมากๆ มันค่อนข้าง dark นิดนึงแล้วมันก็น่าติดตามมากๆค่ะ
ก็คือเรื่องแรกก็
เรื่องแรกก็เอาเลย
รับน้องเลย
แต่ทำได้ดีค่ะทำได้ดี
พี่เต้ย เออ
ขอบคุณค่ะ
มากๆค่ะ
ใช
พี่เต้ยล่ะคะพี่
ทำได้ดี
่
เต้ยยากตรงไหนโอ้ยพี่เต้ยไม่ยากแล้ว
เออ
รับมาหมดแล้ว
ยาก อย่าคิดอย่างนั้นค่ะยากค่ะยากก็คือไม่ได้เป็นสาย dance ซะด้วย แต่ว่าต้อง dance ค่ะก็มีการรำด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นรำแบบ contem ค่ะก็อยากให้ไปติดตามดูค่ะแต่ว่าก็นั่นแหละก็มีเวิร์กช็อปอะไรเราก็พยายามทำให้เต็มที่ให้มากที่สุดค่ะ
ใช่
เดี๋ยวนะในเรื่อง
สิ่งที่กังวลสุดของพีเตอร์ในเรื่องนี้
ค่ะก็น่าจะรำเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวเราเองใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ซ้อมเยอะไหม
ก็ซ้อมซ้อมกันเยอะนะคะ
ก่อนที่จะได้
เยอะมากเลยเนาะ
แล้วก็พอตอนไปถ่ายอ่ะก็ถ่ายกันแบบโหจริงจังมากเพราะว่ารับหลายมุมมากๆด้วยค่ะแล้วก็เหมือนจำได้วันนั้นเราเข่าแบบม่วงกันทุกคนเลยค่ะ
ใช่
จริงเหรอ
อืมใช่ใช่ก็ทำเต็มที่ค่ะ
อืม
พี่วินนะคะ
ครับของผมผมว่ารอบนี้ผมรู้สึกง่ายขึ้นเพราะเหมือนเราแบบได้สร้าง
อ้าว
character ของตัวเองเนี่ยตั้งแต่ภาคหนึ่งไว้อยู่แล้วแต่อันนี้มันคือแบบทำให้มันแน่นขึ้นทำให้มันชัดขึ้นแล้วก็ให้มันเข้ากับความเข้มข้นของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นผมว่าก็ค่อนข้างโอเคครับกับภาคนี้
ไว้แล้ว
อย่างภาคที่แล้วสิ่งที่คนจะพูดถึงอาจินมากที่สุดก็คือ รูปร่าง
ครับ ครับ
ภาคนี้มันยังไงคะ
<laughs> ภาคนี้ก็กินไข่ต้มมื้อละ10 ฟองใช่
มือละ10 ฟอง
พูดจริงค่ะ
จริง
ไม่ใช่วันละ10หรืออะไรนะคะมือละ 10
มือละ 10
พยายามครับพยายามให้ได้บางวันก็ไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ยครับ
งั้นก็แสดงว่ามีซีนที่ต้องถอดเสื้อเยอะสิวิน
แต่ มีบ้าง
อืมไม่ใช่บ้าง
คาดหวังนะ
<laughs> มีแหละ <laughs> กินขนาดนั้นให้มีหน่อย
มีค่ะ
อุตส่าห์กินขนาดนั้นแล้วมีหน่อย
เรื่องนี้มันอิงคือเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็ผมว่าความพิเศษของเรื่องนี้มันเป็นไสยศาสตร์ที่ไม่ใช่ไสยศาสตร์แบบเก่าแต่ว่าเป็นไสยศาสตร์แบบใหม่ที่ interpret ออกมาเป็นรูปแบบ modern มากขึ้น contemp มากขึ้นทั้งอย่างการรำหรือว่าการเต้นเนี่ยครับก็จะไม่ใช่รำแบบสมัยแบบ tradition แต่ว่ามีความ modern ขึ้นมา
อืม
น้ำตาลอะ เมื่อกี้จำคำถามได้ปะอ่ะโอเคคำถามถามว่า
จำได้จำได้ความยากสำหรับหนูนะคือ บทสวดต่างๆที่อยู่ในการทำพิธีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากๆแล้วก็แต่ว่าน้ำตาลนะรู้สึกว่าโชคดีที่ทุกๆคนอาจจะอยู่กับเรื่องนี้เยอะกว่าน้ำตาลน้ำตาลอาจจะมาแบบว่าไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เจอทีมนักแสดงที่คุณภาพและที่สำคัญเป็นครั้งแรกที่หนูได้ร่วมงานกับพี่เต้ยจริงๆเขาเป็นรุ่นพี่มสวหนูด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า
อืม
ได้มาเจอรุ่นพี่ด้านการแสดงแล้วเราก็เป็นแฟนคลับเขามาตั้งแต่ เด็กๆถึงแม้ว่าตอนนี้พี่ก็ยังหน้าเด็กเหมือนเดิม
โอเคค่ะ
เนื้อไหมแล้วแบบได้มาประชันฝีมือด้วยกันรู้สึกว่าตอนเล่นเรารู้สึกฟินมากๆเลย
มันมากค่ะเล่นกับ
มัน
อืม
น้ำตาล
มีซีนที่ต้องปะทะกันเยอะไหมฮะระหว่างน้ำตาลกับเต้ย
ดูจาก trailer ได้เลยค่ะ
อ่าเขาบอกแล้วไงว่ามาฐานะอะไรแฟนเก่า
อืม
อ่ะจริงๆเหรอคะ main dance เราสบายเลย
ไม่ค่ะ ค่ะก็อันนี้ จริงๆกับน้องมิ้นก็คือโรงเรียนการแสดงเพิ่มเติมเลยค่ะเพราะว่าในเรื่องจริงกับมิ้นเนี่ยจะต้องฉะกันเยอะที่สุดแล้วคืออ่านบทแล้วรู้สึกว่ามันยากท้าทายมากก็เลยตั้งใจกันมากๆค่ะแล้วก็ไลน์หาพี่โอเกือบทุกวันที่จะแสดงว่าพี่โออันนี้เพิ่มไหมปรับอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้ได้ไหมคือพิมพ์ไปหาพี่โอเยอะมากก็ขอบคุณที่พี่โอไม่รำคาญนะคะ
ไม่แต่เขาเป็นน้องใหม่ที่แบบว่าชื่นชมจริงๆว่าเขาตั้งใจ
พี่ขอยศพี่ก็ อ่ะ
ตั้งใจ
กัน
ตั้งใจ
มากๆ
มากๆแล้ว
มาก
ค่ะตั้งใจมาก
ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เขาได้เล่นเปิดเรื่องมาที่เป็นแบบเรื่องยากยังคุยกับเขาสองคนอยู่เลยว่าแบบดีแล้วที่ได้เรื่องที่ยากเพราะหลังจากนี้มันจะ
ๆอืม
ง่ายแหละ
ง่ายละ
อืม
ย้อนมาที่น้ำตาลนิดนึงบทสวดเป็นยังไงเหรอที่เราบอกว่ายากภาษาเป็นยังไงเหรอน้ำตาล
ลอง
เอา
คือบทเขาเขียนมามันยากมากพี่แต่ว่าหนูอ่ะก็พยายามตอนนี้จะเล่นมุกเป็นเหมือนแบบว่าเป็นบทสวดของไทยที่เวลาเล่นมุกอะแต่ไม่เป็นไรเรื่องเราซีเรียส คือหนูเนี่ยเป็นเห็นตลกงี้นะคะหนูเป็นแบบธรรมะธรรมโมหนูสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน
อ่
หนูเลยใช้บ
อ่า
าโอเค
ทแบบว่า บทมหาจักรพรรดิของหนูนะคะในการสวดเพราะว่าด้วยสถานที่หนูกลัวผีด้วยหนูก็เลยสวดไปเลยทีเดียวเพราะบางทีเขาไม่ได้เก็บเสียงอยู่แล้วนะคะเขา
อ๋อ
เออ
เก็บรูปปากซึ่ง
อ๋อ
มันก็ต้องมีการที่แบบว่าไม่ใช่แค่แบบถั่วงาถั่วงาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
เดี๋ยวนะแปลว่าสถานที่ location คือ
โอ้โห
โอเคไม่ถาม โอ้โหมาขนาดนี้
ทุกที่
เอาเป็นว่าสั่งอาหารแล้วพี่ไรเดอร์กลัวค่ะเอางี้ดีกว่า
จริงเหรอ
ทุกที่
ใช่ค่ะ
มีสถานที่ปกติไหมพี่โอเลือกสถานที่ปกติมาไหมคฤหาสน์ปกติอย่างเงี้ยมีไหม
ใช่
ตอนแรกหนูแบบอุ๊ยคฤหาสน์สบายแล้วพวกเราอยู่ในแอร์แน่นอนไปถึง
อ่า
ฟ้าก็ไม่มีฝนก็ตกน้ำท่วม
จริง
ไฟไม่ม
แอร์ไม่มีไฟ
ี
ไฟไม่มี
ไม่มี
ร้างคือร้างจริงๆอะค่ะ
ใช่
เออ
ร้างมาก
การแสดงว่าทรหดแล้ว
ก็กลัวผีไปด้วยเล่นไปด้วยแบบมันจะมีจิตแบบ
สมจริง
มีใครอยู่กับเรา <laughs> ไม่เดินเดินอยู่อย่างเงี้ยทีมงานผมอะก็ตกใจก็มีบ้าง
มันมี night scene เยอะไหมฮะ
ซีนนั้นอะ
โอ้ในซีนเยอะมาก
ตกใจอะ
ในซีนเยอะมากค่ะ
ในซีนเยอะในซีนเยอะครับ
อืม
อืม แต่ว่ามีกี่ตอน
5 ตอนครับทั้งหมดใช่
อืม
ก็เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าทุกอย่างคือทุกซีนผมว่าพลาดไม่ได้เลยจริงๆอะครับเพราะว่ามันเข้มข้นมากแล้วก็ดำเนินเรื่องแบบว่ากระชับมากๆครับ
อืม